บายศรีเทวะนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา
มาจ้ะเพื่อนๆเรามาดูการประกอบบายศรี ปากชามองค์ปฐมนะคะเป็นปากชาม ไหว้องค์ วิสุทธิเทพ เทวดาโดยบริสุทธิ์นะคะเป็นอุบัติเทพนี้ เริ่มต้นตั้งแต่พานแรกนะคะ เป็นบายศรีปากชาม ใช้แม่เก้านะคะแม่เก้าพานแรกเป็นแม่เก้า สามช่อ เป็นช่อขึ้นทั้งหมดนะคะ เราจะใช้แม่เจ็ด กับแม่เก้านะคะแต่อันนี้เป็นพานแรกเราจะใช้แม่ เก้า สามช่อ สามมุม เสร็จแล้วก็จะใช้กลีบแมงดา ที่ทำในลักษณะกลีบแมงกลีบดอกบัวหรือว่าเราจะทำเป็นแม่แซมใบสีก็ได้นะคะ แม่แซมใบสี ใช้ ดอกไม้ จับจีบ ส้นมือนางหรือว่าเป็น เล็บครุฑก็ได้ หรือกลีบกระพุ้งก็ได้ อันนี้ เราทำในลักษณะ เป็นแม่แซมใบสีนะคะ ไม่ได้ใช้กลีบแมงดา อันนี้ทำง่ายๆ ใช้ ดอกพุธ ดอกพุธกับ กลีบส้นมือนาง ทำเป็นตัวแม่แซมใบสี ทำสาม ชิ้นนะคะสามชิ้น ติดระหว่างกลางตัวสับวางกับแม่ใบสีแม่เก้า อันนี้ใช้แม่เก้าสามช่อ ใบเป็นใบสีสามเหลี่ยมสามมุม อันนี้ ก็จะเป็นแม่พันที่สองจะเป็นแม่เจ็ดกับแม่เก้านะคะอย่างละสามช่อ ใช้แม่เจ็ดกับแม่เก้า พันที่สองจะเป็นสามเหลี่ยมหกมุม อันนี้ เป็นพานองค์ปฐมเป็นใบสีปากชาม ใช้ขึ้นทั้งหมด ใช้แม่ขึ้นทั้งหมด คำว่า วิสุทธิเทพ ก็คือเทพโดยบริสุทธิ์ เป็นผู้วิเศษ เรียกคนวิเศษมีคนวิเศษ ด้วยพลังบุญบารมี อันนี้ เป็นอุบัติเทพโดยกำเนิดเกิดเป็นเทพเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า องค์วิสุทธิเทพเป็นใบสีปากชาม องค์ปฐม เป็นบายศรีที่ไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นเทพองค์ใดองค์หนึ่ง เราใช้ไหว้ บางคนอาจจะใช้ไหว้ ในห้องพระ ไหว้ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆตามโบสถ์ตามวิหาร หรือ ตาม ที่สถานที่เป็น ศาลพระภูมิที่บ้านหรือว่าแล้วแต่อันนี้ก็อยู่กับ ความ ศรัทธาเชื่อมั่น อันนี้ก็เป็นก่อนจะได้มาเป็นเทพบริสุทธิ์เป็นอุบัติเทพก็ เป็นมนุษย์เคยสร้างบุญบารมีในการ ได้บำเพ็ญเพียร เข้าถึงไตรสรณคมมาก่อนจึงจะอุบัติเป็นเทพได้ ได้สร้างบุญบารมีในการ ทำบุญให้ทานถือศีลนั่นแหละ ถึงจะได้เกิดเป็นเทพได้อันนี้ก็ โดยความเชื่อ ในความศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ถึงจะเกิดมาเป็นเทพได้ นะคะ เป็นอุบัติเทพ บางทีเราบางคนอาจจะ มากโดยบุญบารมี ทำบุญโดย ใจบริสุทธิ์ บางคนอาจจะ ร่วมทำบุญแต่ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมไม่ได้ ถือศีลอุโบสถไม่ได้อะไรก็สามารถเกิดเป็นเทพได้โดยบริสุทธิ์ก็คือหัวใจบริสุทธิ์เนี่ยดวงใจอันบริสุทธิ์ ไม่มีมิจฉาทิฏฐิไม่มี ความโลภไม่มีความหลง อันนี้ทำอะไรก็ทำด้วยสติ ด้วยสติด้วยปัญญา รู้คิดรู้ทำ อันนี้ ทำทานก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์อันนี้ก็ สร้างบุญบารมีด้วยใจบริสุทธิ์ก็เกิดเป็นเทพเป็นอุบัติเทพได้ อันนี้
หวังว่าคงเป็นที่ถูกใจของ FC ในการนำเสนอนะคะ หากชอบใจถูกใจ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นการนำเสนอในคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ